เป็น เป็นทองเอออันนี้ความคิดดีเพราะว่านางบีชอบนะคะทุกคน ชอบค่ะมันจะได้ไม่ต้อง มันไม่เสียด้วยเนาะมื่อเจ้าเนาะหมายหมายถึงว่ามันไม่ขาดทุนอะ อันจังซี่เนาะ อันนี้ของไอสติ๊ก เอออันนี้เป็นความคิดที่ดีนะ จังซี่เนาะ ดีไหม เด็กๆปรับตัวได้มากน้อยแค่ไหนล่ะคะเออเขาก็ค่อยๆเป็นไปนั่นแหละ อันแบบนี้ใช่ไหมทุกคนนี่ยังซี่เนาะ เขาก็สิบอกว่ามันเป็นขี้ยาบ่ แทงแต่มันจอยอยู่
ขี้ด่า
ออสอันนี้ของนาสติกสวยไหม เบิ้ง
สวยครับ
เบิ้งมาไม่ใส่ เขาหนูใส่ไปเขาจะว่าหนูเป็นขี้ยานะลูก
อะไรเป็นขี้ยา
อะไรนะทรงเอทรงเอน่ะ
หึ
ทรงเอ
ก็อะไร
ทรงเอพวกขายยานั้น
เอ้าหน้าสติ๊กเราใส่ไม่ได้อะไร ของสมัยรูเดิมบอกของนั้น
เขาสมัยดูเดิมดูสมัยน่ะจะคมๆแหน่ใส่นั่นเอง โอ้เทมา
หน้าสติ๊กจะคอเหมือนโอ๊ตเลยบอกสมัยรูเดิม
อ้วนจะคมจะคมห้าสิบเก้าได้ไหมมองน้ำหนักมานานแล้ว
ก็ หกสิบห้า
หกสิบห้าแล้วแต่ก่อนน้ำสติ๊กห้าสิบเก้าไง
ก็
นี่สวยไหม
สามหันเนาะ
มังชอบแน่นะเนี่ย
อืม
ชอบ
ครับ
ชอบบอก
อืม
ชอบก็ทำงานเก็บเงินซื้อเอา
อืม
เออ
เอาถอดออกได้ไหม เอา
ก็นอนนะแน่ออส
บอบบี้ เอาถอดออกไม่ได้นะครับ Look like I need to wear it for the rest of my life now.
นี่ อยากได้กับไปเฮ็ดงานเก็บเงินเอาก็ซื้อให้ดอก
มา อืมบ่อยากได้หรอก เดี๋ยวทำงาน
<laughs> ทำงาน
เอา ทำงานเก็บไว้
เออ
ยี่สิบเค ยี่สิบเค หมดเลยในสร้อยครับ
ใช่ล่ะกูเห็นมึงเอาไปซื้อเหล้ากินเบิร์ดมึงอย่าสิว่ายี่สิบเค
หนึ่งหนึ่งคืนเองมาไหมครับ โอ๊ตกินเหล้าหนึ่งวันตอนมาเมืองไทยตอนมาอยู่เมืองไทย
โอเคโอเคหนูกินเหล้าหนึ่งวัน
แม่แม่เอง
แมนเฮ้ยเอาเอากินเหล้าหนึ่งวัน
เนื้อ เนื้อเลย
ตอนตอนมาอยู่เมืองไทยกินเหล้าเบิร์ดไปขึ้นละหมื่น
หนึ่งครั้งเลย
มันเท่ากับว่า
หนึ่งคืน
มันเท่ากับเออก็หนึ่งคืนนั่นแหละหนึ่งหมื่นน่ะไอ้ฮา
แต่ตอนกินต้องกินโหดเนอะ
ตอนกินต้องกินโหดเมื่อเจ้าเบิงมันเว้าตอนกินต้องกินโหดละสั้น กูบ่เคยเห็นผู้ใดเว้าคือมึงดอก กินเหล้าก็ต้องกินโหดละสั้น
อืมมามา
เขาต้องกินให้มันสนุกสนุก
ใช่ก็โอ้สนุกแล้ว
อันนั้นสนุกของมึงติสิแตกหนึ่งแก้วใช้เวลาสิบวินาทีน่ะมึงสนุกมองไหนให้กูถามเลยเถอะ
ใช่ เอาก็เติมเรามันสนุกเนาะ
เอ๊ะดื่มเร็วมันสนุก
เลอเลอ แล้วมันเมื่อกี้มันไม่บอกมันไม่เคยเห็นใคร ดื่มเหมือนโอ๊คเพราะมันไม่เคยเห็นใครโหดเท่าโอ๊คครับ
อีบักโหด
ย่า ไม่เคยเห็นใครจับเนาะ
โอ้กินเหล้าจังสี่เขาเขาเขาว่ามันจาบว่าสั่นเถอะ
ครับ
อืมอืมอืม
เลอ
กินเขากินเหล้าจังสี่ว่ามันจาบว่าสั่น
แล้วมันไม่ทำอะไรอยู่ครับ
มึงก็เห็นกูเฮ็ดอหย่างตีมึงเห็นกูนอนบ่อนตีกออด
มันไม่แต่งหน้าไปไหนครับ
แต่งไปใส่ก็ได้ตัวใหญ่แบบนี้แล้ว อันนี้จะแต่งไปภูเก็ต
ก็
อืม
ไปทำไม
เอ้า อยู่เห็นอย่างอยู่กับมูมึงว่าพักกันเว้ายาก
เลอเลอ
เลิกโซลรอแรง
ยี่หวะ
หลวงพ่อไปไหน
ไปวัดครับ
<laughs>
แต่หลวงพ่อเขาอยู่ไหนครับ
น้องไปฟิตเนส
เนาะ
กูแนมหนามึง มีแต่มึงมันละตื่นสวยกูมูเขาบักออด
เนาะ
วันนี้มามีบอกแล้วนะว่าวันนี้เที่ยงคืนมามียึดโทรศัพท์
มาไม่
ซ้ำมันอีหลี
บีบตรงหูเมื่อกี้เจ็บมือไหมครับ <laughs> มันไม่เจ็บมือนะเมื่อกี้บีบตรงหู
เป็นเธอสั่งคืนนี้เดี๋ยวมามีจะเอาโทรศัพท์มาไว้
ครับ
เนี่ยชอบ นอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็บอกโอ้โอ้นอนไม่หลับ
อืมโอนนอนเล่นเที่ยงเที่ยงคืนแล้วเข้าไปนอน
ออสเมื่อคืนนี้มึงเดินมาหามามีตอนตีหนึ่งมึงยังมาหากูตีหนึ่งมึงสิมาบอกว่าเที่ยงคืนในจังได
เนาะ
ตีหนึ่งเปิดประตูงอกกล้าเข้ามามาหาแม่มาสัน ปานนั่นบอกว่ากูบอกบอกข้าเจ้าว่ามึงนอนเที่ยงคืนมึงอย่ามาโกหกอยู่หมองนี้เด้อ
โอ้ได้นอนเที่ยงคืนแล้วนอนตีสาม
เออกันนั่นแล้ว ตีหนึ่งยังเขามาหานังบีอยู่มูเจ้าเอ๋ย
เนาะอยู่อะไร
ไปเอาเก้าอี้ในห้องหนูมาว่ะ ไอ้ตัวนี้น่ะมานั่งเว้ากับแฟนนี่ เฮ้ยอีหลี เอออีหลีมูเจ้านั่นแหละ เดี๋ยวนางบีหาแป้งด้วยบัดนี้มูเจ้าขาหาแป้งก่อน เที่ยงคืนมันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีหนึ่งอ่ะมันยังเปิดประตูเข้ามาหานางบีไอโฟนสิบห้า ไอโฟนสิบห้าป่ะ แต่แต่ในในสำหรับใน ของนางบีนางบีชอบทอง แต่บ่ซื้อให้ดอก เออ
ลำโพงแบบนี้ครับ
อืม ใครใครทำอะไร
กระดิ่ง
พี่หมวยว่าอะไร
ผมไม่รู้ครับ
มาแบบมามีแต่งหน้าให้
ยี่อะไรไม่เอาครับ
เอาเผื่อแต่งออกมาแล้วหนูสวยไง
ไม่ครับ
ทุกคนอยากเห็นออสตินแต่งหน้าไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เอาครับ
มันไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
อืมผมไม่อยากแต่งหน้าครับ
มีกาแฟนางบีแซ่บแซ่บกาแฟซื้อสองแถมหนึ่งนะคะทุกคน
อืม
นี่เลยจ้ะ
นี่นะครับทุกคนโอเค
ขายมาร์คที่นี่มาร์คมาร์คมาร์คหน้ามาร์คพัตรา มาร์คพัตรารีวิวก็มาแบบเยอะมาแบบฉ่ำๆแต่ไม่ค่อยได้โปรโมทนี่
ครับ
มาร์คพัตราโอ้ยรีวิวมาดีแฮง
เลอะเลอะ
เออไม่เห็นเหรอใน TikTok รีวิวมาแบบเยอะมากอ่ะ
อืม ก็
ใช้ไปดีจังสั้นจังซี่ใช้ไปแล้วหน้าเด้งฟู ป๊าด ก็เลยไม่แปลกใจเลยค่ะลูกค้าเดิมกลับมาซื้อซ้ำแล้วสำหรับมาร์คพัตราตัวนี้
เลอะ
แต่เราแค่ไม่ค่อยได้โปรโมทมันแค่นั้นเอง
ครับ
เนาะ อืม ปามิถึงขนาดสูตรยาดมมันเบายากค่ะลูกมันเบายาก
ลูกไหนครับ
ลูกควาย
อืม
ลูกควายเบายาก อีลิ
อิลิบอก
อืม
อะไรครับ
หาแป้งอย่าสิถามถอบพุ่นเบากับข้าเจ้าพุ่น
เนาะโอ้ก็อยากรู้เฉยๆผมไม่หาอะไรครับ
ออสตินผิวหน้าดีขึ้น
เนาะ
จริงค่ะ ดีขึ้นให้ใช้สบู่สบู่นี่สิวเริ่มออกมาเจ้าเอ้ยนี่ หน้าเริ่มสีเศร้าสนตีนแล้วค่ะ ให้ไส้หน้าก็ขาวขึ้นจริงนะคะทุกคนหน้าก็ขาวขึ้นหน้าก็ดีขึ้นค่ะมูเจ้า
เยี่ยมละ เนาะ
ดีขึ้นหลายแฮงดีขึ้นเยอะมากๆนะคะตั้งแต่ให้แม่บังคับให้ใส่สบู่
อืม แต่ผมยังไม่ดีขึ้นนะครับทุกคน
<laughs> เออเดี๋ยวมันก็งอกแหละลูกอุ้
<laughs>
ยเนาะ
เอ้ยอะไรนี่มาไม่ ผมขาวเต็มเลย
มั่ว บ้า อย่าสิมาตัว
<laughs>
นี่หนูถอดหมวกออกแล้วก็ใส่อันนี้ได้ไง
อะไรใส่ได้นี่ดูเห็นเลย
อ้าวมันสีดำไงมันก็จะดูเหมือนเส้นผมไง
เส้น
ครับ
ดูเรื่องมาลาเลย
ฮะ
ดูเรื่องมาลาเลย
อยู่บนเตียงนอนลูก
เยี่ยมละทิมานี่ก่อน
ครับ
มานี่ก่อนครับนี่
ไอพี่
นี่ครับต้องใส่
พี่เลี้ยง
มาไม่บอกต้องใส่แล้วถ้าดูอะไรน้องต้องใส่นี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เก็บเส้นผม
<laughs> พี่จะดูผมผมสั้นเนี่ย
เออแต่ต้องใส่อยู่เนาะ
ต้องใส่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เก็บผมเหอะเป็นพี่เลี้ยง เปลี่ยนน้ำปี้ให้น้องหรือยัง
โอ้เปลี่ยนแล้วครับ
จะตินเปลี่ยนแล้ว
หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมามีไปซื้อให้ใหม่ ดึงร้องอะไรดึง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 เฮ้ยเนาะสู ทำนี้ ทาแป้งดีๆ
ครับเดี๋ยวไปชงกาแฟให้ น้องเทกินด้วยกับน้องเข็ม
มีพุงเหรอ
อืม
มันมีพุงเหรอ
อืม
ตอบแทน
ปลอม
มันอ้วน เอ้ยน้องมันอยู่ในวัยกำลังกินลูก ให้มันกินไปเถิดเดี๋ยวมันโดนหมามีใช้แรงงานเดี๋ยวมันเกิดพักกันจอยเอง
<laughs>
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอมื้อนี้กูสิวางแผนงานให้อยู่
เยอะเวลา
เออ
ไปงานอะไรครับ
คนนี้หล่อ กะทิเหรอคะ หล่อเบิร์ดแหละเขาก็คมเข้มกันเนาะเขาสีผิวกันเนาะมุเจ้าเนาะ
เราไปทำทำงานอะไรครับ
อ่ะทำงาน
มันไม่มีอะไร plan ไว้ครับ
มีเยอะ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 
อ้าวบอกมาเลยครับ
ออฟตินเขาอยากอ่าอย่าลืมนะมามีบอกหนูแล้วนะ
ครับ
กำไรปีนี้หนึ่งร้อยล้านนะไม่ใช่ยอดขายนะ ยอดขายร้อยล้านมามีไม่เอา มันง่ายเกินไปยอดขายร้อยล้านนะ
อะไร แปลว่าอะไรยอดขายร้อยล้าน
ยอดขาย is mean sale wholesale ไม่เอาหนึ่งร้อยล้าน only profit
เยอะ profit ใช่ไหม
yes เอา profit only หนึ่งร้อยล้าน
ครับ
ถ้าทำไม่ได้นะ ไปเข้ามหาลัยไปโรงเรียน
เยอะเวลา
เออถ้าทำไม่ได้ก็ไปโรงเรียนแค่นั้นแหละ
หนึ่งร้อยล้านก็เป็นกี่ดอลลาร์
หนึ่งร้อยล้านหนึ่งก็สอง ยี่สิบห้าล้านดอลลาร์ ใช่ไหม นะเครื่องคิดเลขเครื่องคิดเลขกว่านะ
เยอะเวลา
นานโทรศัพท์มอง
ไม่ใช่หนึ่งร้อยล้านก็อืมใช่ยี่สิบห้าล้านดอลลาร์
ใช่ไหมทุกคน
ใช่
ดอลลาร์ Australian ดอลลาร์
แล้วทำเองมันใช่ครับยี่สิบห้าล้าน
หนึ่งร้อยล้าน
นะ นี่
กดเกิดบอ
ก็หันล้อ
โอเคหารยี่สิบห้า สี่ล้านดอลลาร์
เออสี่ล้านโง่พวกเรา
โง่มึงอย่าว่าพวกเราสิ
เมื่อกี้ก็ว่าพวกเราเพราะว่าบาไม่ก็พูดผิดด้วย
แล้ว มามีมามีพูดมามีพูด สมองมามีแก่แล
แม่มามาไม่มาไม่
้ ว
You can't even explain yourself, mum.
มามีแก่แล้วไงสมองก็เลยไม่ค่อยดีแต่หนูอ่ะยังยังดีอยู่
ไม่ใช่สมองยัง ยัง
ยังอ่อนอยู่ไงหนูก็ไม่ควรที่จะโง่ไงลูก
ยังไม่อ่อนนะครับ
ก็ให้มามีโง่คนเดียวก็ได้ตัวบ้าใส่เข้ามาพวกเราวะสัน
ใช่เนาะพวกเราก็
อยากให้โกโก้มีที่ฉีกซองเหมือนกาแฟ อ๋อโกโก้มันฉีกข้างบนใช่ไหมคะกาแฟนี่มันฉีกข้างๆโอเคค่ะเดี๋ยวน้องบี
จัดการ
พิจารณาไว้เด้อ นะคะมือเจ้าขา โอเค เนาะ ก็หนึ่งร้อยล้านบาทนะกำไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ wholesale นะ
ใช่ profit ใช่
เอากำไร
ครับ
หนูต้องทำให้ได้นะ
ครับ
ถ้าไม่อยากไปโรงเรียนน่ะ
ครับ
แต่ถ้า ทำได้ ปีหน้าไม่ต้องไป ไปปีถัดไป
เอ้า
<laughs> เอาอีหยัง
แล้วเราโอ๊ไม่ชนะเลยเหรอ มันไม่ทำให้โอ๊ไม่ชนะเลย
ก็ปีถัดไปก็เพิ่มขึ้นอีกไงถ้าหนูถ้าหนูถ้าหนูไม่อยากไปแล้วจริงๆอ่ะปีถัดไปหนูก็ต้องทำให้ได้สองร้อยล้านฮะ ปีนี้ร้อยล้านไม่อยากปีหน้าก็ได้หยุดอีกหนึ่งปีเห็นไหม
ครับ
เออ ถ้าเกิดว่า ปีปีหน้า ทำได้สองร้อยล้านอีกหนูก็ไม่ต้องไปหนูก็ไปปีถัดไปอีกอย่างนี้ไง
เอ้าแล้วถ้าโอทำไม่ได้ตอนโออายุสี่สิบแล้วมันจะให้โอกลับไปบ่
ไปเหมือนเดิมแหละ มัน
เยอะเวลา
มันเป็นกฎเกณฑ์ละ มันเป็นข้อกำหนดแล้ว เออไปเป็นนายแบบเถอะหุ่นดีหน้าตามีเสน่ห์มาก ไปเป็นนายแบบขายอย่าง เสื้อผ้า
มาแบบที่
เขามีแบรนด์เขามีแบรนด์เสื้อผ้าของเขาอยู่ค่ะ เขามีแบรนด์
มาแบบเคราะห์
อืม ออสตินมีแบรนด์เสื้อผ้าอยู่นะคะทุกคน
เลอเลอ
มอคีคีคีมอเนี่ยในมอนอเนี่ย กับแต่ไกดอกกับเนี่ยกับแซมหนึ่ง
ย่อ
แล้วแฮง
คือดินะปัดชนะแล้ว
ไปชักเองได้เป็นหรือปัดนี่นะ โอ้นี่ โอ้พี่แมนจำกันนะ เขามีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเขาเองอยู่ค่ะพี่ออสติน น้องเจ้าโอ้เปิดแอร์สิลูกทำไมมันร้อนจัง
กระเป๋าบ่
อืม
นะ มามีเฮาด้วย
พี่บืนเฮลเออออส
โอ้โอ้ยเฮามา
จริงจากกันเนาะ
จากไหน
พี่เกิดเออเออเกิดอรวยจะบีบแม่จริงพัดรวยอันจ้า นึ่งเอาดีกว่าเนาะนึ่งไก่บ้านนะ
ครับ
ฉีกเนื้อมันแซ่บๆแต่มามีทำให้กิน
อืม ครับ
กับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆทุกคนค่ะขายกาแฟให้ได้ก่อนจากหนึ่งร้อยชุดเนี่ยเอาใน
เปรี้ยว
Facebook กาแฟหนึ่งแถมเอ้ยสองแถมหนึ่งนะคะทุกคน
ใช่เออหนึ่งแถมหนึ่ง
อยากเห็นทรงผมน้อง ซื้อก่อนอะลองให้เขาซื้อก่อน
อืมไม่อยากโชว์ครับไม่จับ
เอ้า รอให้เขาซื้อก่อนไง
เอาทุกคนกาแฟซื้อสองแถมหนึ่งนะครับวันนี้เอาไปเลยครับ ซื้อสองแถมหนึ่งครับ อะไร นี่เห็นไหมออสตินกูดบอยนะครับ จะเป็นเด็กดีนะครับ
กูดบอยปลอกไหล
ปลอดภัยกันได ซื้อสองแถมหนึ่งนะครับวันนี้เอาไปเลยนะครับ
เออ
กาแฟมาไหมครับ
อีหลี
โดจะไปให้พี่หมวยทำไข่เจียวกิน
พี่หมวยว่างหรือยังอ่ะ
ไม่รู้ครับ
มาแล้วเหรอพี่หมวยมาแล้วเหรอ
ครับ
พี่หมวยมาแล้วบอก
ครับ
อืม
ทุกคนมาแล้วครับ
นึกว่ามันนอนยังไม่ตื่นกัน จะเอาน้ำไปสาด แม่จะกลับมาอะไรใน
เนาะ
TikTok เมื่อไหร่คะวันนี้แหละค่ะนางบีแต่งหน้าก่อน
วันนี้เลยครับเดี๋ยวฉันจะไปทำก่อนครับ
จะไปเฮ็ดอีหยังออด
ไปทำไลฟ์ก่อน
โอ้สิไปเฮ็ดไรก่อน
อืม
จะทำก่อนมามี
ครับ
มึงมีแผนนะนี่มึงจะไปไหนไอออด ไปจตุจักรไหมวันนี้ไปไหม
อะไรจาก เป็นอะไรครับ
จตุจักรตลาด
ตลาดอะไรครับ
จตุจักรมันมีขาย ต้นไม้ขายหมูขายหมาขายทุกอย่าง The big market that we've been talking about before that we want to go.
ก็ มันเขาขายสัตว์เลี้ยงด้วยบ่
Yes.
เดี๋ยว เขาขายหมดเลยใช่ไหมครับ
ขาย
ขายปลาด้วยเนาะ
เศร้าซื้อเถอะ ให้ซื้อสองตัวแล้วพ่อแห้งแล้ว
ใครบอกให้ซื้อ
เออผู้ใดบอกให้ซื้อ
มันไม่ไม่ได้ให้ซื้อนะครับทุกคน เขาซื้อก็ซื้อมา แล้วก็ มาโชว์มาเลย
แล้วก็จะได้เอาไปปล่อย
แต่ปล่อยอ้อ
อ๋อถ้าเกิดว่ามาเมียไปปล่อยจริงๆหนูจะทำยังไง
โอ้จะแต่เก็บตังไว้เราไปซื้อตู้ใหญ่กว่านี้อีก แล้วก็ซื้อปลา
<laughs>
เยอะกว่านี้อีกครับ ที่บ้านใหม่
เออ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  มันเกะกะเข้าใจไหม
แต่มันดูสวยครับ
แต่มันเกะกะมันจะเกิดอุบัติเหตุ
นะนะ
มันจะเกิดอุบัติเหตุมันจะเดินชนอย่างนั้นอย่างนี้
อะไรเดินชนมันไม่มีของเต็มบ้านเลยนี่เฟอร์นิเจอร์เต็มบ้านไม่มีใครเดินชน สักอันหนึ่งเลยครับ
อันนี้มันเฟอร์นิเจอร์มันไม่ใช่ตู้ปลา
ตู้ปลาก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยได้
มึงสิเถียงหาพอมึงติ
ใช่ไหมครับทุกคนตู้ปลาก็เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์
เบื้องเป็นอย่างเฟอร์นิเจอร์นอแตกเอียงบักฮา
นั่นเฟอร์นิเจอร์เนาะ
เป็นระสังอีหลีเด้มันเถียงแหม ห่วย
มันไม่ใช่เล่นหวยอีกแล้วบอ
<laughs> ตุ้มไม่ได้ซื้อมาหลายงวดแล้วเด้รู้สึกดีมากเลย
<laughs>
ไม่ได้เสียตังค์ Morning ค่ะออสตินที่รักประสัน
สวัสดีครับ Good morning
ออสตินชอบสัตว์อะไรเป็นพิเศษไหมเขาถาม
ปลา ปลากับลิงเนาะโอ้อยากได้ลิง
อะไรคือลิง
ลิง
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 ลิงเขาไม่ให้เลี้ยงลูกเชื้อโรคมันก็ง่ายด้วย
บอก
อืม
แต่ว่าชอบปลาเยอะที่สุดนะครับ ชอบกาสแกง
ฉกกาสแกง
เดี๋ยวจะไปหาทำของกินก่อนนะครับ
ไปไปไป
ไปไปไป
เดี๋ยวสิพามึงไล่ในอันติ๊กต็อกจากน้อยนะ
วันนี้เลยบ่
เอาจะไลฟ์วันไหน
เราเล่นเฉยๆใจเย็นๆครับผมนี้
ห่วย เป้าหมายหนึ่งร้อยล้านนะทำไม่ได้ทำกำไรไม่ได้หนึ่งร้อยล้านเตรียมโตกลับไปเรียนเลยกูจะบอกให้ ให้โอกาสปีนี้
เรื่องของใครนี่
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
เยอะละ
ของปลอม
มั่ว
ของน้าสติ๊กไม่เคยได้ใส่ของแท้หรอก
อืม
ใส่แต่ของปลอม
เหมือนตอนเขาซื้อสร้อยให้มาไม่บอกสร้อยปลอม
<laughs> เออ น้าสติ๊กมึงไม่เคยได้ใส่ของแท้หรอกใส่แต่ของปลอม เหมาะสมแล้ว
เนาะของปลอมจากช่องจอมเนาะ